ใครเคยเป็นบ้าง มีเรื่องอยากถามพ่อแม่ แต่แบบอึดอัด ไม่กล้าพูด โดยเฉพาะเรื่องเพศเนี่ย จะเริ่มยังไงดี
มูมูเห็นเพื่อนคุยเรื่องเพศกันก็แอบสงสัยนะ แต่ถ้าเดินไปถามแม่ตรงๆ จะโดนดุไหมอ่ะ กลัวแม่ทำหน้าเครียดใส่อ่ะ
ไม่ต้องกังวลไปค่ะ วันนี้พวกเรามีเคล็ดลับง่ายๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆ ที่อยากเริ่มคุยเรื่องนี้กันในบ้านแบบเปิดอก
ตอนเด็กๆ มู่เรียกอวัยวะเพศว่าจูจี ไม่ก็ตรงนั้นตลอดเลย เขินไม่กล้าพูดชื่อจริงๆ
ไม่เป็นไรเลยมูมู แต่จริงๆแล้วนะ การเรียกชื่ออวัยวะทุกส่วนในร่างกายให้ถูกต้องไปเลยน่ะ ดีที่สุด มันไม่ใช่คำหยาบเลย เหมือนที่เราเรียกแขน ขา หู จมูกนั่นแหละ พ่อแม่สามารถสอนตอนอาบน้ำให้ลูกได้เลยว่าส่วนนั้นเรียกว่าอะไร เช่น อวัยวะเพศชาย หรืออวัยวะเพศหญิง เรารู้จักร่างกายตัวเอง คือด่านแรกของการป้องกันตัวเลยนะ พอโตขึ้นมาอีก step พ่อแม่ต้องสอนเรื่องพื้นที่ส่วนตัวเลย
พื้นที่ส่วนตัวเหรอฮะพี่เบ้
ใช่ คือพื้นที่ร่างกายของเราที่คนอื่นจะมาจับ มาโดน หรือมาดูไม่ได้ถ้าเราไม่อนุญาต โดยเฉพาะ สี่ จุดสำคัญ คือ ปาก หน้าอก อวัยวะเพศ และก็ก้น ถ้ามีใครมาทำแบบนี้ ต้องรีบบอกพ่อแม่ หรือคุณครูที่ไว้ใจได้เลยนะ
ถูกต้องเลยค่ะ และเด็กๆต้องรู้ไว้เลยว่าร่างกายเป็นของเรา เรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธและพูดดังๆได้เสมอว่า ไม่ หรือ หยุดนะ อย่าทำแบบนี้
และพอเข้าสู่วัยรุ่น เรื่องเพื่อน ความรัก ความสัมพันธ์ มันมาแน่ จุดนี้สำคัญมาก พ่อแม่ต้องเป็นฝ่ายเปิดประเด็นก่อน ไม่ต้องรอให้ลูกถามเลย
แต่ถ้าพ่อแม่ไม่เริ่มคุย แล้วมูมูไปถามเองก็กลัวท่านจะตกใจ มูมูเลยแอบไปหาอ่านในเน็ตแทน แต่ก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริง อันไหนหลอก
นั่นคือเหตุผลสำคัญเลยค่ะ ถ้าพ่อแม่สร้างบรรยากาศที่สบายใจ ชวนคุยก่อน ลูกจะรู้สึกว่าบ้านคือ safe zone ที่คุยได้ทุกเรื่อง เขาจะไม่ต้องไปเสี่ยงหาข้อมูลผิดๆ หรือตกเป็นเหยื่อของการถูกล่อลวงทางเพศจากโลกออนไลน์
ถ้าเพื่อนๆ หรือคุณพ่อคุณแม่ดูคลิปนี้อยู่ ลองเอาไปใช้กันดูนะ หรือใครไม่กล้าเริ่ม ลองส่งคลิปนี้ให้ท่านดูได้เลยก็ได้
ใช่แล้ว มาสร้างพื้นที่ปลอดภัยในบ้านไปด้วยกันนะ บ๊ายบาย